ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
กลิ่นโชยทั่วแนวรบค่ะสุรินทร์-ศรีสะเกษแฉเองเขมรดับกว่าปี 54 หลายเท่า รอเก็บกระดูกทีเดียวทหารไทยกินข้าวไม่ลงร้องขอหน้ากากด่วนค่ะ กลิ่นโชยทั่วแนวรบค่ะชาวสุรินทร์-ศรีสะเกษแฉเองเขมรดับกว่าปี 54 หลายเท่าค่ะหลุดสะพัดรอเก็บกระดูกทีเดียวทหารไทยกินข้าวไม่ลงร้องขอหน้ากากอนามัยด่วนค่ะ จากกรณีที่มีผู้ถ่ายคลิปอีกาบินว่อนตามป่าแนวชายแดนค่ะที่มีการปะทะกันของไทยและกัมพูชาค่ะและก็ระบุว่าเริ่มได้กลิ่นเน่าค่ะคาดว่าศพทหารกัมพูชาที่เสียชีวิตจำนวนมากเริ่มเน่าค่ะขณะที่ในโซเชียลกัมพูชาค่ะเริ่มมีการประกาศตามหาญาติที่เป็นทหารร่วมรบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเป็นจำนวนมากค่ะซึ่งทีมข่าวของ PPTV ค่ะได้มีการลงพื้นที่นะคะแล้วก็เจอกับพี่ทหารพรานท่านหนึ่งค่ะซึ่งเป็นคนส่งเสบียงให้กับทหารชายแดนบอกว่าเรื่องจริงนะที่ตอนนี้หน้าแนวชายแดนเนี่ยเริ่มมีกลิ่นเน่าคละคลุ้งไปทั่วเลยนะแล้วก็ตอนกลางคืนก็มีเสียงหมาหอนตลอดทั้งคืนค่ะโดยร้อยเอกสันติมงคลแก้วค่ะกรมทหารพรานที่ 23 ได้เดินทางมาวางดอกไม้ไว้อาลัยผู้เสียชีวิตที่ปั๊มน้ำมันในอำเภอกันทรลักษณ์นะเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ส่งเสบียงให้กับพี่น้องทหารแนวหน้านะคะเขาเล่าว่าทุกวันที่ได้ไปส่งเสบียงให้กับพี่น้องทหารเนี่ยนะคะที่ติดกับป่าชายแดนใกล้ภูมะเขือเขาพระวิหารเนี่ยก็ได้กลิ่นเหม็นเน่าจริงนะซึ่งก็คาดว่าเป็นกลิ่นศพทหารเขมรที่เสียชีวิตจากการปะทะค่ะและทางการของเขาเนี่ยไม่มีการเก็บนะปล่อยทิ้งไว้แบบนั้นนอกจากนี้ค่ะพี่น้องทหารที่อยู่แนวหน้ายังเล่าให้ฟังว่าตอนกลางคืนนะมีเสียงหมาหอนเสียงดังตลอดทั้งคืนเลยทีเดียวค่ะซึ่งร้อยเอกสันติค่ะยังเป็นตัวแทนของทหารพรานชุดดำค่ะบอกถึงความเป็นอยู่ของพี่น้องทหารแนวหน้าบอกว่าตอนนี้ประมาทไม่ได้ค่ะเพราะเขมรก่อกวนตลอดเวลาและเฝ้าระวังตลอดค่ะและอยากบอกคนไทยว่าขอให้คนไทยรักกันพวกเขาทหารพรานชุดดำจะทำหน้าที่อย่างดีรักษาอธิปไตยไทยจะไม่ยอมเสียแผ่นดินนี้ให้เขมรแม้แต่ตารางนิ้วเดียวนะขอให้คนหลังแนววางใจค่ะขณะที่ทาง Facebook ของพี่เล็กวาสนานานุ่วมค่ะก็ได้โพสต์ข้อความระบุบอกว่าทหารบนภูมะเขือเผยว่ากลิ่นศพทหารเขมรนะคะคลุ้งมาจากด้านล่างต้องทนดมมาหลายวันแล้วนะใส่แมสก็เอาไม่อยู่ค่ะยิ่งนานก็ยิ่งเหม็นนะถามหาฮุนเซนฮุนมาเน็นแล้วก็เตเซฮาเมาโซพันสไตรดึกที่ยังไม่ตายแต่หลบอยู่นะผู้นำผู้บังคับบัญชาทิ้งศพลูกน้องไม่สั่งให้เก็บศพเลยผิดหลักการ commander นะคะหรือจะใช้ศพเป็นเสมือนอาวุธชีวภาพทั้งกลิ่นแล้วก็เชื้อโรคและก็ความหลอนนะข่าวว่าบิ๊กเขมรเปรยว่าไว้จะมาเก็บกระดูกทีเดียวเลยนะคะในก็คือ ประมาณว่าจะมาโจมตียึดพื้นที่คืนแล้วก็เก็บกระดูกลูกน้องตอนนั้นเลยนะทหารรบพิเศษกองพันจู่โจมรออยู่ถ้ากล้าแลกก็ขึ้นมานะคะขณะที่มีรายงานจากอมรินทร์ทีวีนะเขาก็รายงานบอกว่าหมู่บ้านตามแนวชายแดนในจังหวัดสุรินทร์บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความเงียบเหงาค่ะเนื่องจากเจ้าหน้าที่นะคะยังไม่อนุญาตให้ชาวบ้านกลับภูมิลำเนามีเพียงชาวบ้านบางส่วนที่ยังคงเฝ้าทรัพย์สินอยู่ที่บ้านนะคะซึ่งจากการสอบถามชาวบ้านก็มีความหวังว่าการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาหรือว่า JBC นะคะที่จะมีขึ้นในวันนี้ถึงวันที่ 6 สิงหาคมนี้นะคะจะได้ทางออกที่ดีที่สุดนะคะเพื่อสถานการณ์กลับมาเป็นปกติโดยเร็วค่ะขณะเดียวกันค่ะท่ามกลางสถานการณ์ที่ตึงเครียดอีกหนึ่งผลกระทบที่ชาวบ้านค่ะซึ่งอาศัยอยู่ใกล้แนวชายแดนสัมผัสได้นั่นก็คือเรื่องกลิ่นศพของทหารนะที่ของกัมพูชาเนี่ยที่ถูกทิ้งไว้ในป่าเป็นจำนวนมากซึ่งนายประมวลประหุประภัยนะคะอายุ 60 ปีเขาก็บอกนะบอกว่าเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยลูกหลานของตนเนี่ยเข้าไปกรีดยางที่สวนนะซึ่งอยู่ไม่ไกลจากชายแดนแต่ปรากฏว่ากลิ่นศพแรงมากจนไม่สามารถกรีดยางได้ค่ะซึ่งก่อนหน้านี้ในช่วงปี 2554 นะชาวบ้านก็ได้รับผลกระทบเรื่องกลิ่นศพเช่นเดียวกันนะแต่ครั้งนั้นเนี่ยกลิ่นไม่รุนแรงเท่าครั้งนี้นะนั่นก็ทำให้คาดได้ว่าฝั่งกัมพูชาเนี่ยอาจเสียชีวิตมากกว่าปี 54 หลายเท่าเลยทีเดียวค่ะซึ่งชาวบ้านค่ะก็ไม่เข้าใจว่าเหตุใดนะกัมพูชาจึงไม่เก็บศพทหารของตัวเองแต่กลับปล่อยทิ้งไว้ในป่าเป็นที่น่าสังเวชใจนะตอนนี้ก็ได้รับความเดือดร้อนทั้งกังวลเรื่องความปลอดภัยและก็ยังกลัวโรคระบาดด้วยค่ะขณะที่ล่าสุดวันนี้ค่ะวันที่ 4 สิงหาคม 2568 นะคะพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะได้เปิดเผยในที่ประชุมรัฐมนตรีกลาโหมไตรภาคีก็คือบอกว่าจากการปฏิบัติการที่ผ่านมานะมีทหารกัมพูชาบริเวณหน้าแนวฝ่ายเราเนี่ยเสียชีวิตจำนวนมากนะซึ่งส่วนที่เสียชีวิตในฝั่งเราเราก็ส่งคืนให้อย่างสมเกียรตินะแต่ที่เสียใจแทนทหารกัมพูชาที่เสียชีวิตเนี่ยตรงที่ว่ารัฐบาลกัมพูชาปฏิเสธว่าไม่ใช่จะใช่หรือไม่ใช่เนี่ยแต่ก็คือคนกัมพูชาที่เสียชีวิตฝั่งเราเราก็ส่งคืนอย่างสมเกียรติตามอนุสัญญาเจนีวานะแต่ที่ห่วงใยและก็ได้พูดคุยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาก็คือทหารกัมพูชาที่เสียชีวิตหน้าแนวจำนวนมากเนี่ยยังไม่ได้ถูกเก็บศพกลับไปจึงอยากให้ทางการกัมพูชามาเก็บศพกลับไปนะเพื่อให้ถูกต้องตามสุขลักษณะนะเพราะว่าหากอยู่เป็นนานเนี่ยอาจจะเกิดโรคระบาดได้นะประชาชนของเขาที่อยู่บริเวณนั้นก็อาจจะได้รับเชื้อโรคแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือความสมเกียรติและก็ศักดิ์ศรีของความเป็นทหารไทยแม้จะเป็นคู่กรณีแต่เมื่อเสียชีวิตเราก็ให้เกียรตินะคะส่วนศพทหารกัมพูชาที่ไทยได้ส่งกลับไปแม้กัมพูชาจะปฏิเสธแต่ล่าสุดค่ะก็ได้รับศพกลับไปแล้วนะซึ่งก็เป็นที่น่าเสียใจกับกำลังพลและทหารที่เสียชีวิตค่ะถ้าวิญญาณเขารับรู้ได้เขาก็คงจะเสียใจนะทั้งนี้ค่ะมีรายงานว่าถ้าต้องการบริจาคหน้ากากอนามัยให้ทหารขอเป็นหน้ากาก N95 ที่สามารถป้องกันเชื้อโรคได้จะดีมากนะคะหรือขอเป็นหน้ากากที่ช่วยลดกลิ่นได้นะถ้าเป็นสีดำได้ก็ยิ่งดีเพราะสีไม่สะดุดตาค่ะตอนนี้กลิ่นศพรุนแรงมากนะทหารเนี่ยมีความจำเป็นต้องใช้มากค่ะสามารถจะซื้อแล้วก็ส่งที่อยู่ตามได้เลยนะคะก็คือที่อยู่ที่สพป.ศรีสะเกษเขต 4 ค่ะถนนกันทรลักษณ์ศรีสะเกษหมู่ 3 บ้านไฮนะตำบลกระแชงอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ33110นะโทร 085-535-9191 4356594 ค่ะ แล้วก็ที่มณฑลทหารบกที่ 25 ค่ายวีรวัฒน์โยธินค่ะตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์ 32000 โทร 044511008 ค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะ เพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ